แม้ธรรมชาติจะโหดร้ายขนาดไหนแต่คงไม่เท่าใจมนุษย์ งูอนาคอนดาใหญ่ยักษ์ที่สุดในโลกได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังนักวิทยาศาสตร์เพิ่งเจอตัวได้ไม่นาน นักล่าอำมหิต ยิงสังหารชีวิตมันลงไป เรื่องราวจะเป็นยังไง Khaosod recap จะเล่าให้ฟัง อนาจูเลียคือชื่อของอนาคอนดาเขียวขนาดยักษ์ที่มีความยาวมากกว่า ยี่สิบหก ฟุต หรือประมาณ แปด เมตร และหนักมากกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ปอนด์ ถูกพบครั้งแรกในแม่น้ำฟอร์โมโซ พื้นที่ชนบทของโบนิโตทางตอนใต้ประเทศบราซิล น้องอนาจูเลียมีความหนาพอๆกับยางรถยนต์ หัวขนาดเกือบเท่าหัวมนุษย์ นักวิชาการยกให้อนาจูเลียเป็นสัญลักษณ์ของภูมิภาคโบนิโตแห่งนี้ อนาจูเลียโด่งดังเป็นไวรัลไปทั่วโลกเมื่อปรากฏภาพศาสตราจารย์ฟริกวอน นักชีววิทยาชาวดัตช์ชื่อดังวัย สี่สิบ ปี ได้ลงไปว่ายน้ำอยู่ข้างๆอนาจูเลียเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ภาพนี้โด่งดังไปทั่วโลกนะคะ และศาสตราจารย์เองก็เป็นคนแจ้งข่าวการตายของอนาจูเลีย เรื่องนี้สร้างความเจ็บปวดใจให้กับศาสตราจารย์เป็นอย่างมาก ศาสตราจารย์เล่าว่าได้ยินจากแหล่งข่าวต่างๆว่าเธอถูกยิงตาย แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับสาเหตุการตายก็ตาม เมื่อได้ทราบเรื่องทั้งเสียใจและโกรธ คนที่มันใจคออำมหิตเป็นอย่างมาก มันต้องป่วยขนาดไหนถึงทำแบบนี้กับสัตว์ที่สวยงามน่าหลงไหล และมีเอกลักษณ์ขนาดนี้ได้ ตอนที่พบกับอนาจูเลียเธอมีสุขภาพที่ดี อยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ของชีวิต และเธอสามารถกำเนิดลูกได้อีกหลายปี แต่ต้องมาจบชีวิตลงเสียก่อน งูยักษ์ขนาดมหึมาที่ว่ายน้ำไปมาแบบนี้มันมีจำนวนไม่มาก มันย่อมส่งผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพเป็นอย่างมาก เธอเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมา ตอนที่ว่ายน้ำเคียงคู่นั้น ศาสตราจารย์ใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงเต็มในการชื่นชมความงดงามของเธอ อาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถจับกุมผู้กระทำผิดและดำเนินคดี พฤติกรรมแบบนี้ควรได้รับบทลงโทษอย่างรุนแรง นอกจากเรื่องขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยบันทึกมา อนาจูเลียยังถือเป็นอนาคอนดาเขียวตอนเหนือสายพันธุ์ใหม่ของโลก ที่แรกนักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าอนาคอนดาเขียวนี้มีเพียงแค่สายพันธุ์เดียว พอพบว่ามีมากกว่าหนึ่งสายพันธุ์จึงถือว่าเป็นความสำคัญต่อการค้นพบเป็นอย่างมาก ขอให้มนุษย์หยุดความโหดร้าย หากไม่ได้ถูกคุกคาม ก็อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใครเลย Khaosod recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Khaosod ผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ